สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มา ซอยกันเฮ็ดงานยามเช้าครับตื่นเช้ามากะ มาเด้อมาซอยกันพันยอดต้นเมล่อนพี่น้อง ในโรงเรือนปลูกในโรงเรือน ก็ อย่างเมื่อวานนี่ก็โล่งตัดแล้วเนาะ ก็นี่ก็โล่ง โอ้โล่งบ่ทันได้ถ่ายโล่งไอ้ หยังก็ล่ะ โล่งขยายใหญ่แล้วเนาะ โรงไก่ว่าซั่นเถาะโรงไก่สิแก่บ่ได้ถ่ายแต่โรงแก่ที่ตัดไป บ่ทันได้ถ่ายโรงที่ว่าสิ กำลังแบบขยายหมดแล้วนะครับ ขยายเต็มแล้ว บัดนี้มาพันยอดเด้อครับมื้อนี้ พาทุกคนมาพันยอดงานเมล่อนในสวนเมล่อนก็ มีอย่างหลายครับ พันมือเดียวนี่แหละมือหนึ่งไทย <laughs> มือหนึ่งถ่ายรูปนะครับ ก็เด็ดแหนงครับเด็ดแหนงตรงที่ตามันขอมันออกนะครับเพราะว่ามัน แต้มติดแล้วนะครับ มันผสมดอกนะมาแต้มดอกเอิ้นสนัดว่าแต้มดอกที่ ผสมดอกติดแล้วก็เลย วันนี้ก็สิ เลี้ยงยอดมันเนี่ยครับให้ยอดมันขึ้น นะครับผสม เวลาผสมดอกมันก็สิไว้ อยู่ขอเท่าใดล่ะ ก็สิผสมไว้ 4-5 แขนงจังซี้ครับมันกำลังตรง นี่อีกแหนงหนึ่ง นี่ก็อีกแหนงหนึ่ง ฝั่งนั้นก็อีกแหนงหนึ่งนะครับ ก็เอาไว้ห่อจนหอดไหม้พี่ละพี่น้อง อีกแหนงหนึ่งนี่กำลังเต็มแล้วแต่บ่ทันได้ บานเที่ย ก็เด็ด เลี้ยงยอดให้มันจนถึงลวดนะครับเพื่อจะให้มันเกาะลวด ครับ ตื่นเช้ามาก็เจออย่างสีเขียวๆสบายตาดีพี่น้อง นี่นะบ่ได้ออกไปใส่ไกลครับก็อยู่ในโรงเรือนในสวน ก็ ทางแฟนแล้วก็ลูกก็ เฮ็ดนำกันนี่แหละครับออกมา ช่วงนี้เด็กน้อยปิดเทอมอยู่ครับ ก็เลยว่า ถ่ายรูปพันยอดให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยก็นะ จริงปกติแล้วแตงมันเป็นอันต้นแบบเป็นเขี้ยนอนในลาบแต่ว่าเมล่อนนี่ มันต้องจับมันขึ้นเสือกแบบซี่พี่น้อง ต้องจับมันขึ้นเสือกเพราะว่า พอมันขึ้นเสือกไปแล้วก็สิไปเกาะอยู่ลวดมันบ่ล่ะแล้วตรงนี้ก็สิไว้แขวนลูกนะครับ ต้องเฮ็ดข้างไม้ไว้ถ้าแขวนลูกให้มันนะครับ ทำอะไร
เล่นโคลน
เล่นโคลนสวัสดีครับยัง
ยัง
สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับก่อน เบิ่งเล่นขี้ตมพี่น้องเอ้ย เปิมต่างหาก เอาว่าสั่นละ มักละของมัก <laughs> ของมักพี่น้อง กะมื้อวานนี้เนาะกะมื้อวานหรือมื้อใดเห็นนักเรียนเขามาเรียนใหม่เนาะอยู่นี่มันเรียนฟรีนะ แต่ว่าก็ต้องศึกษาเองลงทุนเองนะเรียนฟรีศึกษาเอง ลงทุนเอง อันนี้ติดแล้วพี่น้อง มันเสีย แทนติดแล้วก็เริ่มบานแล้ว อันนั้นก็ใหญ่แล้วนะครับต้นนั้นก็ใหญ่แล้วจังซี่นะ ต้นใดแต้มก่อนก็ใหญ่ก่อน แต่ก็ยังบ่มั่นใจอันใดบ่บานนี่มีสิทธิ์ที่สิฝ่อหลาย มีสิทธิ์ที่สิฝ่อหลาย ก็เลยต้องพันยอดเลี้ยงไว้ก่อนแต้มไว้
เอาไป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 
แต้มไว้ 4-5 แขนงมันก็สิได้แบบว่า เพื่อเลือกนั่นน่ะพี่น้อง ถ้าติดก็จริงแต่ว่าหน่วยบ่งามทรงบ่งามซะ
อุ้ยไป โอ้ย
ได้ขี้โคลนนั่นน่ะ ไม่เล่นนะลูก
ไปไหมมันถือแม่ไปไหมไปไหมไปไหม
เฮ็ด นำกันล่ะครับทั้งแฟนทั้งลูกจังซี้นะมื้อเช้ามากะ ช่วยกันเฮ็ดแล้วแต่เวียก แล้วแต่เวียกมีเขาสิว่าจั่งซั้น หางไทยบ่มีฝนตกขี้คร้านก็ตื่นสวยแหน่ อันนี้ก็ 7-8 โมงแล้วเนาะพี่น้อง เปิดน้ำไปพร้อมนะครับเป็นสายน้ำหยดแปลงดิน นะครับ เป็นปลูกระบบแปลงดินได้บ่ได้ปลูกระบบไฮโดร ครับ ปลูกแปลงดินนี่แหละพี่น้องเพราะว่าเรียนมาแปลงดินเนาะ ก็อยากปลูกแบบไฮโดรอยู่แหละแต่ว่าบ่ทันได้ <coughs> ศึกษาจริงจังเที่ย ก็ปลูกส่ำนี้ก็ถือว่าประหยัดต้นทุนปลูกใส่แปลงดินครับพี่น้อง บ่มีหยังหลายครับ ฮองพื้นขี้งัวไปจั่งซั้น ครับก็ปุ๋ยก็ใส่อยู่นิดๆหน่อยๆ ปุ๋ยก็ใส่ในปริมาณที่ พอบำรุงต้นพอนี่ได้ซื่อๆครับ ส่วนฮอร์โมนก็ฉีดอยู่ พอใบด่างๆใส่ครับส่วนมากก็จะเป็นไวรัสเป็นหยังซะแต่เป็นเพลี้ยไฟ กินมันจั่งซี้ แต่ก็เอาไว้ เลี้ยงไว้ครับเสียดาย จั่งซี้ไปมันปกติแต่ก็บ่ใหญ่ปานใดกำลังสิใหญ่ขึ้นมาจากข้างล่าง ก็ให้น้ำให้หยังไป พันยอดได้เช้าหนึ่งอะพี่น้องเฮ็ดงานสายๆแดดร้อนก็เข้าไปพักซะนะ เข้าไปพัก ไปหาเฮ็ดแนวกินแต่วันนี้ <laughs> มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูหยังรอลุ้นเบิ่งแล้วกันนะครับเด้อ คลิปต่อไปนี่ ก็ที่แรกว่าสิพาไปหาปลาตอนนี้รออุปกรณ์จับปลาอยู่พี่น้อง เบิ่งทรงต้นขี้เหล็กใกล้ๆนี่ล่ะมั้งเบิ่งทรงอะเพราะว่ามี พอดีมีไอ้กากหมู ซื้อกากหมูเขาเจ้ามา ไว้นะครับซื้อเขาเจ้ากากหมูเขาเจ้ามาไว้ ก็เลยว่าสิแกงใส่กากหมู เดี๋ยวสิพาไปเก็บ ขี้เหล็กดอกพี่น้อง อันนี้ก็ โฮมเวียกก่อนเนาะยามมื้อเช้ามาแดดบ่ทันได้ร้อนก็โฮมเวียกไปก่อน นะครับ เฮ็ดก็เฮ็ดมือเดียวนี่แหละ ก็บางคนก็บอกว่าก็สนใจอยู่อยากปลูกเมล่อนแต่ก็บ่ฮู้สิไปขายไสซั้นนะครับ อันนี้เป็นระบบโรงเรือนถ้าสนใจโรงเรือนนั่น สั่งโรงเรือนจากนี้ไปเนี่ยครับเพิ่นไปเฮ็ดโรงเรือนให้พร้อมวางระบบน้ำให้อิหยังสิเบ็ดเสร็จ ขอให้เฮามีบ่อน้ำแล้วเด้อพี่น้อง วางระบบน้ำให้เขามีตลาดรองรับเด้อครับตลาดก็สิเป็นตลาดห้างซั้นนะคล้ายๆเขาขายแฟรนไชส์ขายหยังซั้นนะ เขาไปเฮ็ดโรงเรือนให้ฮอดหม้อง ขออย่างเดียวคือขอให้เฮาปลูกได้ เฮ็ดได้ เรียนถ้าถามว่าเรียนนะก็มาเรียนมาศึกษาเอาครับผู้ใดคิดว่าพอปลูกได้แล้วอยากสิลองเฮ็ดเบิ่งเนี่ยเพิ่นก็รับซื้อเด้อพี่น้องหมายถึงว่าเอาของเพิ่นเม็ดเพิ่นเด้อเม็ดพันธุ์เพิ่น เพราะว่าเพิ่นเน้นที่4สายพันธุ์4สายพันธุ์5สายพันธุ์เนี่ยนะเพิ่นก็เน้นอยู่ส่ำนี้สายพันธุ์ส่ำนี้นะ เพราะว่าถ้าปลูกเอาสายพันธุ์เพิ่นเพิ่นก็สิรับซื้อคืนแต่ต้องเอาโรงเรือนเพิ่นพร้อมซั้นนะ เพราะว่าเพิ่นก็มีฝ่ายการตลาด เนาะ เพิ่นก็มีฝ่ายการตลาดที่ ดูแลเรื่องของแผนผลิตอิหยังซั้นนะ เพิ่นก็สิวางแผนให้ปลูกว่า รอบนี้ปลูกพันธุ์อะไร จั่งซี้นะรอบปลูกเสร็จจะได้เก็บรอบไหนจั่งซี้นะ คันเป็นมือใหม่นี่เพิ่นก็สิ บ่ทันได้มั่นใจที่ว่า สิได้ผลผลิตบ่ เพราะว่าเฮ็ดยากละ ยากบ่ก็ถือว่ายาก ง่ายบ่ก็ถือว่าง่าย ง่ายหยังคือวิธีขั้นตอนมันก็บ่ได้ซับซ้อนแต่มันยากตรงวิธีการ ดูแลเอาใจใส่ครับ ถ้าบ่ได้เอาดูแลเอาใจใส่อีหลีพี่น้องเอ้ย ยากอยู่นี่ตอนนี้ถึงลวดแล้วครับอันนี้ถึงลวดแล้วก็เกาะมันลงมาสิ เกาะลวดมันไว้เกาะยอดมันไว้ มันสิได้บ่ไอ้ บ่ ต้นบ่ย่อยลงมานะพี่น้อง นี่ต้นนี้ก็ถึงลวดแล้วคือกัน เหลื่อมตาบ่พี่น้อง เพราะหุ่นแดด ตั้งค่าแสงถูกล็อก บ่ได้ล็อกดอกนะครับ โดนหน้าจอซื่อๆ เดี๋ยวพันยอดนี่ก็สิไปปิดน้ำ นี่ก็ล็อกไว้จั่งซี้เด้อพี่น้อง ยาวมาก็ล็อกใส่ลวดไว้ ลวดก็ขึงใส่ลวดกลางลวดนี่แหละครับ ล็อกยอดไว้จั่งซี้ มันจั่งอันนี้นะครับ เวลาล็อกยอดไว้ ผมสิล็อกยอดไว้จั่งซี้ครับ บน มันอยู่พันเรื่อยครับ ค่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวไปปิดน้ำกันพี่น้อง น้ำเป็นระบบน้ำหยดเด้อพี่น้อง ใส่น้ำหยดก็ปล่อยวาล์ว ใส่วาล์ว ใส่สายเข้าไปข้างในไปแล้ว ในหลอด หมดแล้ว <coughs> บ่อผสม บ่อผสมปุ๋ย เปิดน้ำก็สิเปิดใส่ในนี่นะครับ เป็นปุ๋ยเปิดน้ำแล้วก็เปิดตามโรงเรือนต่างๆ ไปซั่นล่ะ เปิดน้ำบ่ได้บีบ ลืมบีบน้ำ โอเค ตอนนี้ก็น้ำเบิดแล้วพี่น้อง จั่งใดก็สิพามาเบิ่งโรงนี้ก่อน มา สิพามาเบิ่งโรงนี้ โรงที่ผสมแล้วใหญ่แล้วนะครับ โรงนี้แขวนลูกไปแล้ว พอเฮาผสมติดแม่นบ่ล่ะครับ เฮาก็คัดลูกไว้ เอาลูกที่สวย คิดว่าสวยงามที่สุดละไว้ ก็แขวนไว้นะครับ ยอดเด็ดล็อกปกติ ทุกอย่างนะครับ เฮาก็สิแขวนไว้ แต่มันใหญ่ครับ มันมีอายุของมันครับ อายุ 35 ถึง 45 วัน ก็แล้วแต่บางสายพันธุ์ อย่างสายพันธุ์นี่ก็สิใหญ่ แล้วก็ เอิ้นว่าหยัง บางสายพันธุ์เนาะ มันก็สั้น บางสายพันธุ์ก็ยาว นะครับ อันนี้เริ่มแตกขั้วแล้วพี่น้อง นี่จ้ะ เริ่มแตกขั้วก็แสดงว่าเริ่มหวาน แต่ว่าใบธงมันนี่ ใบธงก็คือใบติดหน่วยมันนี่ บ่ทันได้เหี่ยวเทื่อ แสดงว่าสีก็บ่ทันได้มาซี้นะ มันก็ถือว่าบ่ทันได้นั่นเทื่อ อันนี้สีเริ่มมาน้อยๆ เนี่ย อันนี้เห็นขาวๆนี่ราแป้งนะพี่น้อง เดี๋ยวสิได้ฉีดราแป้งอีกอยู่ ต้นบ่ติดก็มีได้นี่ จั่งซี้ ต้นบ่ติด ต้นบ่ติดมันก็แหนงมันก็ยาวออกมาจั่งซี้แหละ กินได้เด้เนี่ยพี่น้อง แต่ว่ามัน ถ้าบางคนบ่มักกินเนาะ มันเป็นข้นๆ เพราะผมบ่ได้ฉีดยานานแล้ว ตั้งแต่ติดลูกมาผมก็บ่ค่อยได้ฉีดยา เบิ่งสังเกตราแป้งผมเป็นหยัง ผมให้ราแป้งมันขึ้น ค่อยฉีดล้างเทื่อเดียวจั่งซี้ จะมีหน่วย กำลังเริ่มเหลืองแล้วพี่น้อง อันนี้ช่วงนี้อยู่ในช่วงกำลังสิสร้างเนื้อครับ กำลังสิสร้างเนื้อ กำลังสิแบบขยายไปแล้วนะครับ ขยายไปแล้ว กำลังสิสร้างเนื้อ ก็เลยรอ รอ รอ หน่วยนี้แตกขั้วอย่างงามเลยนะครับ เวลาแป้งก็มาอย่างเต็มใบเลย <laughs> นะครับ แต่ว่าโดยส่วนรวมแล้ว โดยรวมแล้วมันก็บ่หลายนะครับ โดยรวมแล้วบ่หลาย ก็ผมก็บ่ค่อยเน้นฉีดเท่าไหร่ หน่วยนี้นะครับ <coughs> ฉีดแล้วตื่นเช้ามาพี่น้อง มีหยังมาเบิ่งเมล่อนเจ้าของก็ได้ สวนเมล่อน อันนี้เป็นแปลงที่รอบที่สองนะครับ คือเป็นแปลง 3-4 เนาะ ผมสิเฮ็ดอยู่ทั้งหมด 10 โรงเรือนครับพี่น้อง มีติดสูงแน่นะครับ ก็แตกลายซ่าแน่ เริ่มแตกลายซ่าแน่ อันไหนติดต่ำก็แตกลายไวนะครับ จั่งใดก็ฝากข้อมูลร้านไว้แหน่เด้อนะครับ ฝากข้อมูลแอดเป็นหมู่กันอยู่ในละ แอดร้านเป็นหมู่แน่ มีข้อมูลหยังสอบถาม มีสินค้า มีเมล่อนพอที่สิส่งเป็นของขวัญของพรีเมียมได้บ่ซั้นนะ อันนี้อีกโรงหนึ่งนะครับ ก็ลายสวยคือกันนะครับ แต่ว่ารูปทรงอาจสิบ่งาม เพราะกำลังสร้างเนื้ออยู่นะฮะ
ไม่มีอะไรเลย
อะไร
พ่อทำอะไรอยู่
พ่อถ่ายวิดีโออยู่
ถ่ายวิดีโอของพ่อ
ถ่ายวิดีโออยู่ รองเท้าทำไมไม่ใส่ ฮะ ไปใส่รองเท้าเลย
หนูใส่ใหม่
นะอันนี้ก็เป็นโรงที่ตัดอีกโรงหนึ่งครับเมื่อวานนี้ตัดโรงหนึ่งมื้อนี้ตัดอีกโรงหนึ่ง คือ สถานะมันพร้อม จำหน่ายนะครับเนี่ยใบธงเหี่ยวละจังซี้ แสดงว่าหวานละลาแป้งก็มีอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวจะก็ได้รื้อแปลงแล้วครับเดี๋ยวก็ได้ตัดแล้วก็รื้อแปลงแล้ว มึงไล่เบิ่งหน่วยมันเด้อ หวาน จะหมดขึ้นแล้วมั้งเนี่ย <laughs> เมื่อวานไปวัดเบิง 15.8 บิกพี่น้อง หวานคัก นะครับ บ่แม่นดอกห้าผู้ที่สนใจนะครับฝากแอดหมู่แอดเพื่อนกันเพราะว่าบางคนก็อยากได้เมล่อนเป็นของฝากผู้ใหญ่ สนะ คือเป็นเมล่อนเกรดพรีเมียมนะครับก็ แพ็ค ใส่กล่องไปก็แขวนป้ายสวยๆของร้านนะครับ เป็นริบบิ้นเป็นหยังบอกแล้วกันว่าอยากเฮ็ดเป็นของฝาก นะครับหรือจะซื้อไปใส่กระเช้าซื้อธรรมดาไปใส่กระเช้าเองแต่งกระเช้าใส่ริบบิ้น ก็สวยนะครับมันเป็นสีเหลืองสีทองครับ มันเป็นเขาเรียกว่าไม้ ผลไม้มงคลอีกอย่างหนึ่งอ่ะ แตก ลายแตกหยังซะนะ นะครับ แตกลายแตกหยังก็ งามเนื้อแตกขวบพี่น้อง ก็สิได้ตัดคิดว่าน่าจะประมาณอาทิตย์หน้าก็ได้ตัดหมดแล้ว ถ้าผู้ใดสั่งนั่น ก็สั่งมาก่อนอาทิตย์หน้าเด้อ <laughs> ให้แอดไลน์ฝากแอดไลน์เพิ่มเพื่อน เป็นหมู่แน่ เพราะว่าไลน์ของร้านนะครับก็คือเฮ็ดเองนี่แหละใช้บ่ได้ใช้แพ็กเกจใช้ปูอยู่ดอกก็อยากให้ เพิ่มไว้ข่าวสารต่างๆครับเพื่อมี เมล่อนสายพันธุ์อื่นๆหรือว่าผลิตภัณฑ์อื่นๆของเฮามีก็เฮาก็อยาก หรือว่ามีสินค้าเกษตรตัวอื่นจากสวนจากฟาร์มของเฮาเนี่ยเฮาก็อยากเอามาให้เบิ่งเนาะไว้อัพให้ลงร้านให้เบิ่งเนาะซุมื้อนี้อย่างที่บอกว่า เป็นโลกออนไลน์ เป็นโลกออนไลน์ก็คือว่า มันก็ ทั่วถึงกันเนาะข้อมูลข่าวสารต่างๆนะ ก็สิได้ แชร์กันนะครับหาลางคนอยากได้เป็นของฝากของเยี่ยมซะนะ ก็ได้ให้กัน อะไรก็ฝากแอดไลน์เด้อลิงก์อยู่ใต้คลิปพี่น้องลิงก์อยู่ใต้คลิปนี่ล่ะเปิดรายละเอียดคลิปขึ้นมาก็ แอดไลน์แน่แล้วก็หรือว่าจะเข้าไปเยี่ยมชม ร้านของเราก็ได้อยู่ใน LINE My Shop นะครับ LINE My Shop นะครับ ครับจังไหนก็ฝากไว้เนี่ยเด้อ ครับผมมื้อนี้ก็สวัสดีครับ